ผมก็เดินไปเอาเหล็กผม
ที่วางไว้ตรงนั้นก่อนที่เราเดินมา
ใช่ แล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็มาถือเอ็มพาราไดซ์เขาก็ชักมีดดาบออกมาจากเอวเขาเนี่ย
อันนั้นก็พกอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่โค้กเชื่อไหมว่าความยาวของเขาอะยาวไม่ยาวดึง2กระทอกอะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แล้วพอผมก็ไปขังเดี่ยวอยู่3เดือนผมมีเรื่องเดือนพฤษภากันยาผมออกจากขังเดี่ยวผมก็ไปลงแดน4แล้วก็เหมือนเดิมเอ็มพาราไดซ์เดินมารับก็ไปอยู่ด้วยกันปกติสิงหาผมลงไปสิงหาปี 54นะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายกบ้านแทงกันอีกแล้วเหตุการณ์ที่พี่เอปากแดงเล่าไว้
ครับ ครับ ก็จะบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย
อยู่ครับผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็ไปขังอีก
ก็โดนจับขังอีกเพราะว่าเราอยู่ในกล้อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ที่ตรวจจับก็คือว่ามีเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ใช่ แต่เรื่องเนี้ยหลายๆคนเรารู้แล้วผมไม่จำเป็นต้องเล่าแล้ว
พวกที่เหลือหนีขึ้นประตูแดนหมดมีพ่อบ้านใหญ่คนเดียวที่ว่าหนีขึ้นกำแพงรั้ว พอขึ้นกำแพงรั้วเสร็จคล้ายๆว่าจะปีนข้ามไปแดนใหญ่เลย
อ่าฮะ
ไปแดนอีกแดนหนึ่งเลยจะหนีไปอีกแดนหนึ่งคือพอปีนขึ้นไปเสร็จยังไม่ทันดีเลยผมเหล็กผมใส่ห้อยเชือกไว้
ครับผม อ่าฮะ
ผมตะกายตามขึ้นไปพอผมตะกายตามขึ้นไปดอกแรกที่เขาแทงมาเขาแทงสวนคือเขาเกาะอย่างนี้แล้วเขาแทงสวนต่ำลงมา
อ๋อคือแทงสวนเรามาเราระหว่างเราขึ้นมา
ครับ ก็คือถากหน้าไปนิดเดียวครับ
เราหลบทันใช่ไหมปุ๊บ
พอเราหลบทันถากหน้าไปพอผมเกาะได้ผมขึ้นไปผมสวนเข้าท้องทีหนึ่งพอผมสวนเข้าท้องทีหนึ่งแล้วผมก็ตะกุยเหล็กขึ้นไปอีกอันหนึ่งพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บผมแทงเข้าที่ต้นขาเนี่ย
อืม
ผมแทงประมาณ10 นาที
โอ้โห
10 นาทีผมแทงแบบไม่นับเลย10 นาทีพอ10 นาทีปุ๊บผมเห็นเหล็กทะลุขาไปพอเหล็กทะลุขาผมปล่อยมือซ้ายเลยครับพอปล่อยมือซ้ายปุ๊บเหล็กก็ลูดลงมาจากเนื้อ
ขังจนกลับมาก็มาลงแดน4เหมือนเดิมก่อนจะมาลงแดน4อ่ะตอนไป12คนแต่ตอนกลับกลับ11คนหายไปคนหนึ่ง
ใครหายไป
หน่องลพบุรีทิ้งเพื่อนกลับไปต่อคดีที่บ้าน แล้วก็ได้ข่าวว่ายกฟ้องกลับบ้านไป
นี่นะยังไงต่อไป11คนย้ายกลับมา
มาถึงที่ฝ่ายบอกว่าไปได้แดนละ4คนผมก็เข้าไปเสนอว่าไปได้ยังไงไปแดนนี้ก็มีเรื่องแน่นอนไปแดนนี้ก็มีเรื่องแน่นอน
ไปแดนนี้มีเรื่องแน่นอนนี่มีแดนอะไรมั่ง
แดน5แดน6
แดน5ก็มีเรื่องแน่นอนเพราะว่า
เราไม่รู้ว่า มีใครจะรอเล่นเราอยู่ไหมข่าวมาคือว่ามีค่าหัวให้คนที่แทงอ่ะมีค่าหัวหมดแต่ไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่ยกพวกตีกันนะตามที่ทั้งภาคอะนะ
ใช่ใช่ ใช่แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ออกมา
เราคิดว่าแดนเนี้ยไม่ปลอดภัยไปไม่ได้
เราก็ต้องกลับแดนเดิม
แดน6ก็มีข่าวแบบนี้เหมือนกันก็ไปไม่ได้ก็เลยเสนอว่าผมอยู่ได้แดนนี้แดนเดียว
11 คนไปแดนไหนก็ได้11คนขอเข้าแดนเดียวกันหมดเลยแต่ผมจะสนิทกับหัวหน้าฝ่ายผมก็เลยเข้าไปคุยบอกว่าพ่อข่าวมามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าอย่างนั้นอ่ะพวกผมอ่ะขอเข้าแดนเดิมได้ไหมเขาก็บอกว่าได้เขาก็เลยให้กลับ11คนเนี่ยกลับแดนเดิมหมดเลยก็อยู่กันมาปี55ปี56จนมามีเรื่องกับเอ็มพาราไดซ์
ไม่รู้ว่าใครจับมือเราไว้
อ่ะฮะ
เราได้แต่เงื้อพอเราหันเห็นมีดปุ๊บก็ถึงตัวเราแล้ว
เห็น
แล้วผมก็เอี้ยวตัวหลบ
ปุ๊บนะมีเขานี่
ใช่ฟันเข้าหัวไหล่ผมแต่ผมยังไม่รู้หรอกว่า
ในสายตาทุกคนมองเนี่ยการฟันครั้งนั้นเนี่ยยังไงก็ต้อง
เต็มที่
ใช่ไหม
ใช่เต็มที่
แม้กระทั่งเราก็ต้องคิดว่า
เสื้อขาดอ่ะ
เสื้อขาดเลยเหรอเสื้อทหารเนี่ยนะเสื้อนักรบเนี่ยนะ
เสื้อขาดหมดเลยใช่ เสื้อนี่ขาดเป็นรอยมีดเลย
ทีนี้ผมขอเล่าในมุมของอาทิตย์นิดนึงว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นต้นสายปลายเหตุมันมายังไง
ก็คือว่าเอ็มเนี่ยเขาจะอยู่บ้านล่างดูแลเด็กบ้านล่างอยู่ใต้ตึกผมจะอยู่ข้างบนโรงเลี้ยงอีกบ้านหนึ่งแต่ก็ถามว่าก็ถึงกันแหละเพราะว่าแดนนั้นนะมันมีแต่ภาคกลางแล้ว
ทีนี้การกินก็จะแบ่งกันเป็นย่อยๆแล้วการไปดูแลก็แบ่งเป็นบ้านๆบ้านๆบ้านๆไปแล้วแต่คือว่าถือว่าเป็นบ้านเดียวกันหมดเป็นภาคเดียวกันหมด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมจนวันหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะเขาไปฝ่ายมาคนนี้ชื่อตั้มคนนี้เขาเรียกกันตั้มยักษ์ฝ่ายเนี่ยเรียกตั้มยักษ์ไปถามว่ามึงทะเลาะอะไรกันกับอาทิตย์ตั้มยักษ์ก็บอกว่าผมไม่ได้มีอะไรกันกับบอสเลยเขาบอกผมไม่ได้มีอะไรกันกับบอสเลยเมื่อเช้าผมยังกินข้าวกับบอสอยู่เลยแล้วตั้มยักษ์ก็เลยถามกลับไปว่าแล้วมีอะไรหัวหน้าคนนั้นอ่ะก็บอกว่าเมื่อคืนอ่ะไอ้ไดอ่ะโทรมาหากูบอกให้อุ้มไอาทิตย์ย้ายแดน หัวหน้าก็เลยถามว่าอุ้มมันย้ายแดนเรื่องอะไรบอกว่าไอาทิตย์ไก่ตั้มอ่ะทะเลาะกัน อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าอย่างตั้มยักษ์หรืออะไรเขามาบอกผมอย่างนี้ข่าวมันมาอย่างนี้
ครับ ครับครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าเอ็มพาราไดซ์จะได้พูดจริงหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่รู้
คือเดี๋ยวเราจะรู้ไม่รู้เดี๋ยวอาจจะมี EP พิเศษดีกว่าเอาง่ายๆเอาตอนนี้ก่อนเอาตอนนี้ก่อนอ่ะ
ใช่ ครับผมและด้วยความที่ผมอยากรู้ผมก็รอตอนเที่ยงเพื่อที่จะโทรออกไปถามเลยโทรออกไปถามกับเจ้าหน้าที่เลยนะแต่โทรไม่ติดก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องมันว่ามันออกจากปากเขาจริงหรือเปล่าแล้วก็เลยเรียกเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกันมันเป็นยังไงเนี่ยที่ตั้มมันมาบอกเงี้ยและไอ้เอ็มมันไปพูดอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นยังไงผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันไม่อยากให้กูอยู่แดนนี้แล้วนี่หว่าผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราลงไปคุยกับมัน
อืม
ก็ลงไปผมบอกว่าไม่ต้องมีใครเอาเหล็กไปเด็กในบ้านไม่ต้องไปเพราะเราไปคุยเดี๋ยวถ้าพวกมึงลงไปเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็หาว่าเราไปเยอะมีไปกันแค่ไม่กี่คนเองนะ
อืม
6-7 คนเองแต่มีผมมาพกเหล็กไปตัวเดียวพอผมเดินลงไปถึงปุ๊บผมก้าวผ่านประตูไปปุ๊บจะต้องเป็นสนามตะกร้อแล้วก็เป็นใต้ราวแต่ผมมองไปใต้ราวเนี่ยเพื่อนที่อยู่กับเอ็มพาราไดซ์อะเทเหล็กแบ่งกันเลยผมเนี่ยเอาเหล็กไปวางไว้ขอบบล็อกนะวางไว้ขอบบล็อกแล้วก็ถกเสื้อ
ครับ
บอกว่าเอ็มก็คือการถกเสื้อเหมือนกับว่ากูไม่มีอะไรมานะกูไม่ได้เอาอะไรมากูมาคุยกับมึงเอ็มพาราไดซ์ก็เดินออกมาไอเอ็มเนี่ยไอ้ตั้มยักษ์มาบอกอย่างเงี้ย
อืม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมึงไปพูดทำไม มึงไม่อยากให้กูอยู่แดนนี้เหรอมึงพูดอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ามึงไม่อยากให้กูอยู่แดนนี้แล้วนี่หว่าทางเอ็มพาราไดซ์เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดตอนนั้นต่างตึงกันแล้วผมว่าอ้าวถ้าไม่ได้พูดแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมาพูดได้ยังไงเจ้าหน้าที่เขาจะปั่นให้เราทะเลาะกันทำไมแล้วก็เลยถามว่าจะเอายังไงมึงเอาไงมึงจะเอาไงก็โตวาคารมกันไปโต้ใช่ใช่ใช่
อืม อ่า เริ่มมีความอารมณ์เกิดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วท่ามกลางเพื่อนๆหัว
ใช่ ใช่ ใช่
ที่ยืนล้อมกันอยู่แล้วก็ยืนห้ามกันอยู่ด้วย
ใช่ก็คือเถียงกันแล้วต่างคนต่างมีอารมณ์แล้วผมกล้าพูดได้เลยยุคคลองไผ่ตอนนั้นอ่ะถ้าผมกับเอ็มถ้าแรงแล้วอ่ะไม่มีใครเอาอยู่จนทะเลาะจนใช้คารมใช้คำพูดที่แรงๆก็
อืม นานไหมการใช้คารมจนเกิดกว่าจะเกิดการไขว้ขึ้น
ไม่นานนะ ก็ไม่นานจนได้ท้ากันไปว่าทำไมมึงไงมึงกับกูว่ามาเด้ก็มาเด้ผมก็เลยพูดว่าก็มาตัวตัวกันเด้เอ็มก็มามึงก็มาตัวตัวกูเลยพูดกันทั้งสองฝ่ายออกมาตัวตัวกันเพราะว่านิสัยผมอ่ะผมไม่อยากให้คนเพื่อนๆผมอ่ะมาเดือดร้อนด้วยแล้วนิสัยผมไม่ได้ลุมอยู่แล้วปัญหาเกิดที่เราเราก็ต้องจบที่เรา
อืม อ่า อืม อันนั้นคือความคิดเรา
ใช่ผมก็เดินไปเอาเหล็กผม
ที่วางไว้ตรงนั้นก่อนที่เราเดินมา
ใช่ แล้วก็ ใช่ครับผมแล้วก็มาถือเอ็มพาราไดซ์เขาก็ชักมีดดาบออกมาจากเอวเขาเนี่ย
อืม อือหืออันนั้นก็พกอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่โค้กเชื่อไหมว่าความยาวของเขาอะยาวไม่ยาวดึงสองกระทอกอะ
ดึงสองช่องหมายถึงชึก ชึกโอ้โห
ใช่ ถ้าแทงไม่มันไม่ได้สองคนเสียบหรอกสามได้
สามได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ดึงออกมา
แต่ของเราอ่ะ
ประมาณนี้มั้ง
เหมือนเดิมไม้บรรทัด
ใช่เป็นมีดกึ่งก็คือว่าเป็นมีดสั้นอะฟันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ต่างคนต่างดึงเพื่อนนี่ต่างคนต่างห้ามไว้เพื่อนไม่อยากให้มีปัญหาอยู่แล้วผมกับเอ็มเนี่ยก็ไม่ได้อะไรกันนะเขาก็อยู่สไตล์ของเขาผมมาอยู่สไตล์ของผมเขาอยู่สไตล์ของเขาแต่ไม่เคยก้าวก่ายกันอยู่แล้วแต่พอมันมีเหตุก็ผมมาหลุดออกมาก่อนผมอะสะบัดหลุดออกมาก่อน
อืม อ่า อ๋อก็คือว่าผมห้าม
ใช่ใช่ใช่
ไม่เอาแต่จังหวะที่ห้ามเนี่ยแกเนี่ยสะบัดหลุดไปก่อน
ใช่ ใช่
ก็เลยวิ่งไปหาเอ็มพาราไดซ์ก่อน
ใช่ครับผม
ถูกไหมแต่เอ็มพาราไดซ์ก็โดนห้ามเหมือนกัน
เอ็มก็หลุดออกมาเหมือนกันตอนนั้นแล้วก็ผมก็จะเข้าไปแทงเอ็มเขาก็เงื้อมีดฟันผมแต่ผมรู้แล้วว่ายังไงโดนแทงเอ้ยยังไงก็ต้องโดนฟันผมก็ลงทุนอยู่แล้วก็เข้าไปดอกแรกโดนแขนปั้ง
ผม ขอดูหน่อยฮะ
ครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
เข้าไปปุ๊บแล้วก็โดนเอ็มฟันออกมา
โดนเอ็มฟันออกมาปุ๊บ
ปั้งแล้วก็มุดเข้าไปอีกก็เหมือนเดิมกันเหมือนเดิม
กันอีกทีนึง
ก็ปั้งอีกสรุปแล้วสองครั้งได้สองแผลนี้
มุดไปสองทีก็คือสองแผลเลยโดนมาทั้งนั้นเลย
ใช่
เรายังไม่เข้าถึงเอ็มพาราไดซ์เลย
แต่ ถึงแล้ว โดนฟันแล้วแต่เอ็มเขาใส่เสื้อทหารถามว่าทำไมฟันเอ็มไม่เข้าในความคิดผมอ่ะผมว่าอาวุธของผมมันไม่หนักพอแต่เอ็มเขาบอกว่าโดนตรงนี้ใช่ไหมผมก็ไม่รู้หรอกว่าโดนตรงไหน
ใช่เอ็มบอกโดนหลัง
แต่เห็นเอ็มบอกว่าโดนตรงนี้
เพราะว่าเอ็มโยกหลบปุ๊บแล้วโดนหลัง
ใช่ใช่ ใช่เอ็มบอกว่าโดนตรงนี้และเอ็มบอกว่าเสื้อขาดแต่ไม่เข้าเนื้อ
อืม อืมใช่
ผมก็คิดว่ามีดมันน่าจะหมดแรงเพราะอาวุธเราใช้มันเบาแต่ถ้ามันมีน้ำหนักอ่ะผมก็คิดว่า
ถ้าเป็นไดย่าหัวตัดหรือว่าอะไรเงี้ยนั่นคือน่าจะเข้าเนื้อเลยล่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมแต่ผมก็แต่เป็นปาฏิหาริย์ของเอ็มเขาหรือเปล่านั้นผมก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมอะไม่รู้ว่าเขามีของดีอะไรหรือเปล่า
ถูกไหมฮะ เดี๋ยวเราได้รู้กันแหละนะเดี๋ยวปาฏิหาริย์ไม่ปาฏิหาริย์ไม่รู้กันเดี๋ยวผมจะพยายามจะเอา EP พิเศษนี้มานั่งคุยกันดูดิว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็มันเป็นอย่างที่อาทิตย์พูดไหมเนื้อหา ที่เอ็มพูดกับอาทิตย์พูดเนี่ยมันอันไหนมันคือเรื่องจริงอันไหนมันคือมูลจริงที่แบบว่าเราสามารถที่จะมาคุยกันได้แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครโกหกใครทั้งนั้นน่ะแต่ที่ว่าอยู่ที่ว่าเกิดความมือที่สามหรือมันเป็นความฤทธิ์ยาก็ได้มันอาจจะเป็นฤทธิ์ยานะตอนนั้นหรือว่ามันอาจจะเป็นความคิดที่แบบว่าช่วงนั้นมันมีแผลกันด้วยจังหวะพอดีถูกไหมเรามีแผลกับต้อมด้วยอย่าลืมนะว่าเรามีแผลกับต้อมด้วยเอ็มอาจจะไม่ได้โทรต้อมอาจจะเป็นคนที่จะไปคุยกับเจ้าหน้าที่เองก็ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับผม ใช่ อัน
ถูกไหม
อันนี้คือว่าผมมาคิดได้ตอนหลังว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้คิดเราคิดน้อยไปนิดนึงถ้าคิดเยอะกว่านี้ผมกับเอ็มไม่ได้ทะเลาะกัน
และต้องบอกก่อนว่าวัยเรามันตอนนั้นมันคึกคะนองอะ
ใช่
สติเนี่ยมันมาทีหลังเนี่ย
ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าประมาณ24เอ็มพาราไดซ์น่าจะเป็นพี่ผมประมาณ3 ปีเอ็มน่าจะประมาณ
27
26 27ผมน่าจะประมาณ 23 24
26 27 นั่นแหละ
อายุแค่นี้ยืนด้วยกันทั้งคู่เลยนะ
แล้วหลังนั้นเพิ่ง2แผลนี้แล้วมีแผลไหนอีกไหม
เจ็บแขนแล้วไง
พอเจ็บแขนแล้วปุ๊บ
มุดเข้าไปอีกก็โดนหัวไงก็เอาหัวมุดเข้าไปเลยเนี่ยที่เป็นวงกลมเนี่ยที่โดนเขาฟันแบบเฉือนๆนี่เขาไม่ได้ฟันตรงๆนี้ใช่ไหม พอโดนเข้าไป4 ครั้ง4 แผลเอ็มเขาน่าจะเสือกมีดมาหาผมมั้งแล้วทีเนี้ยผมก็เลยปัดพอปัดปุ๊บก็เข้าหลังมืออีกแผลหนึ่ง
ไปเจอความคมของ
ของมีดเอ็มใช่ใช่
มีดเอ็ม แผลตรงนี้แหละมือข้างนี้แหละที่เราถือเหล็กของเรา
ใช่
ซึ่ง
เชือกร้อยข้อมือขาด
เชือกร้อยข้อมือนี่นะใครที่รู้
ด้วยความคมอะเชือกร้อย
ใครที่เคยอยู่ข้างในใครที่เคยรู้น่ะอาวุธเหล็กส่วนมากที่เขาจะมีเนี่ยเขาจะร้อยถักเชือกแล้วก็จะมีที่ล็อกข้อมือ
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะนั่นแหละ
ล็อกข้อมือแล้วเราจะเอามาอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ย
แล้วเราจะมัดอยู่ตรงนี้พอดีให้มันกระชับ
ใช่
ให้มันกระชับเลยมันจะไม่มีหลุดให้ยังไงก็ไม่หลุด
ใช่
แต่ความที่ซวยของเราหรือว่าอะไรไม่รู้นะที่จิ้มมาแล้วความคมไปโดนเชือกพอดีแล้วเชือกขาด
ขาด
เหล็กรู้สึกว่าหล่น
แล้วเอ็มเนี่ยมาเหยียบมีดเหยียบเหล็กผมไว้แล้วก็แยกกันแล้วเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเข้ามาห้ามหมดแล้ว
ถามว่าเอ็มฟันต่อได้ไหมตอนนั้น
ถามว่าฟันต่อได้ไหมอาจจะฟันได้แต่ก็คือว่ามีเพื่อนห้ามไว้แล้วไง
อืม
แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่าไปออกโรงพยาบาลก่อนผมก็เลยบอกว่าออกได้ไงยังไม่ออกยังออกไม่ได้ผมก็เลยเดินกลับขึ้นไปบนบ้านผมเนี่ยได้มีดดาบมาตัวหนึ่งแล้วผมก็เลยถอดเสื้อเนี่ยเอามาพันแขนข้างนี้ไว้แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเอาผ้าใส่น้ำแข็งมาโปะหัวให้
บอกหัวให้ที่โดนแผลฟัน
ใช่ น้ำมันก็ไหลเลือดมันก็ไหลใช่ไหม
เลือดก็ไหลอยู่เต็มหน้านะ
ใช่ใช่ผมก็เลยบอกว่าไปก็คือผมพร้อมแล้วไงไปผมลุกขึ้นแล้วผมก็เลยแบบเซจะหงายหลังอ่ะเพื่อนก็เลยบอกทิศต้องไปพบแล้วเขาก็เลยพาผมไปพบก็เดิน3คนอ่ะผมอยู่ตรงกลางก็คือว่าเดินกอดคอเงี้ยก็ไปถึงพบปุ๊บก็ทำแผลเอ็มหลังจากนั้นก็น่าจะออกมาฝ่ายแล้วขึ้นซอยน่าจะขึ้นซอยแดน4ก่อนแต่ผมมาอยู่พบแล้วผมบอกขอกลับแดนเขาไม่ให้ผมกลับเขาบอกว่ากลับไม่ได้รอตัดไหมก่อน7 วันด้วยความที่ผมอยากกลับวันแรกที่ผมไป วันที่2ปุ๊บผมให้ญาติส่งธนานัตมาให้เพื่อมาที่ฝ่ายเพื่อพวกผมจะได้ออกจากพบไปฝ่ายแล้วก็จะได้กลับเข้าแดนเจ้าหน้าที่ที่อยู่พบเอาผู้ช่วยเหลือไปคุมผม 3-4 คนเพื่อไม่ให้ผมไปที่นู่นอ่ะก็คือให้ผมอยู่แค่ฝ่ายและลากผมกลับ
คือว่าจะไม่ให้เลยไปที่แดนสี่
เรา ใช่เราอยากจะเข้าแดนแล้วทีนี้เพื่อนๆก็บอกว่าจะเอายังไงก็คือเขียนจดหมายมาบอกนะผมก็บอกว่ารอก่อนรอผมกลับไปก่อนแล้วก็มีจดหมายมาอีกว่าเขาไม่รอแล้ว
พวกทางในแดนนะบ้านเรานะไม่รอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพื่อนที่อยู่ฝั่งผมเขาบอกว่าเขาไม่รอแล้วอันนี้ประมาณได้ประมาณ3วันแล้วมั้งผู้ต้องขังที่อยู่ฝั่งผมไล่ตีผู้ต้องขังที่อยู่ฝั่งของเอ็มพาราไดซ์ออกนอกแดนหมดเลยประมาณ50หรือ60คนเนี่ยแหละแล้วก็เอาตัวเอ็มพาราไดซ์ย้ายไปแดน6ไปขังที่แดน6พร้อมกับเด็กในบ้านเขาแล้วผมตัดไหม7วันก็จะเอาผมเข้าแดน5
ทั้งหมดโดนเย็บทั้งหมดกี่แผลกี่เข็ม
42เข็มครับ
42เข็มนะ
ครับผมทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะทั้งหัวแขนแล้วก็มือตรงนี้นะโอ้โหงวดที่แล้วเลยนี่หว่า
ครับ 42เข็มแล้วก็ที่แดน6อีก5เข็มรวมทั้งหมดอ่ะผมไปโดนเย็บที่คลองไผ่อ่ะ47เข็ม
47เข็มอ่ะย้อนกลับมาวันที่ตัดไหมทำไมมันยังไงฮะมันยังไง
พอตัดไหมเสร็จปุ๊บผมก็จะต้องกลับแดนแล้วพอส่วนบอกว่าให้ผมเข้าแดน5ผมก็เลยบอกว่าจะเข้าได้ไงผมขอกลับแดนเดิมผมเป็นฝ่ายโดนกระทำผมไม่มีความผิดนะเพราะว่าเราเป็นฝ่ายโดนกระทำเราก็ออกลูกนี้ไปจะเอาผมย้ายแดนได้ยังไงเขาบอกว่าย้ายพ่อบ้านทั้งสองฝ่ายแต่ผมรู้อยู่แล้วว่าผมเข้าไปแดน5ผมเจอพ่อบ้านโคราชอย่างมานะมานะก็ไม่ทำอะไรผมอยู่แล้วผมมั่นใจเพราะผมกับมานะคุยกันอยู่
คุยกันแล้วเคยคุยเคยเจอกันอยู่
ใช่ ใช่ ถึงผมมีเรื่องกับเด็กในบ้านเขาเขาก็ต้องออกตัวแต่ผมอยากกลับแดนเดิมอยากกลับไปอยู่กับเด็กในบ้านผมอยากกลับไปอยู่กับพี่น้องผม
แน่นอนอยู่แล้วยังไงก็เราก็อยากกลับถิ่นเราถิ่นเราอยู่แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นได้แต่มึงต้องขึ้นซอยนะจะได้ไม่กลัวทางเอ็มพาราไดซ์เนี่ยเขียนลงมาว่าเขียนร้องเรียนลงมาว่าทำไมผมไม่ขึ้นซอยอะไรเงี้ย
คือเป็นการระงับเหตุไปในตัว
ใช่ใช่ผมก็เลยบอกว่าได้ก็ให้ผมขึ้นซอยดัน ก็ไปขังซอยอยู่บนแดน4ก็ขังจนครบกำหนดลงจากครบกำหนดลงแล้วมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าข้างนอกเขาแบบซัดทอดกันเข้ามาแต่เขาไม่ได้มาหาผมหรอกแต่ว่ามันมีผมอยู่ในนั้นด้วยในกลุ่มนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็คือว่าเพื่อนผมอ่ะโดนจับข้างนอกแต่ว่าเพื่อนผมมาอยู่ข้างในนะแล้วมีการซัดทอดเข้ามาเป็นเครือข่ายของพวกผมอันเนี้ยเข้าไปดูได้เลยในยุทธการฟ้าสางที่วังน้อย
ครับ
ภาพที่เห็นเป็นภาพเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1โรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ตามยุทธวิธี Fast Rope เพื่อเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายยาเสพติดตามยุทธศาสตร์ปฏิบัติการฟ้าสางที่วังน้อย
ที่ใช้เฮลิคอปเตอร์จับลงแล้วเจอแท่นผลิตด้วยที่เขตวังน้อยบางปะอินนี่แหละแต่คนที่โดนก็คือเพื่อนผมคนนี้กับผมรู้กันอยู่เขาอุ้มเพื่อนผมไปก่อนแล้วแล้วก็มาอุ้มผมไปอีกทีหนึ่งผมไม่จะได้ลงซอยอยู่แล้วก็เลยอุ้มผมคลองไผ่อุ้มทั้งหมด6คนวันนั้นแดนละ1คนแดน4เป็นผมแดน5เป็นเพื่อนผม
แดนสี่เป็นผมไปไหน
ก็คือว่าคำสั่งย้ายวันที่11ผมรู้ตั้งแต่วันที่7แล้วเพราะหัวหน้าชุดย้ายอ่ะเขามาบอกผมว่า
ซีกันซีกับผม
เขาว่า 1 ใน 6อะมีผมเพราะเขาเห็นชื่อแต่อีก5คนอะพวกมึงไปเหลือไปหากันเอาเองผมก็เลยโทรมาบอกเหม่งปากดำ6 คน
เมงปากดำที่ออก EP ผมเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับผมก็เลยมาบอกเขาว่าผมจะมีย้ายนะแกระวังตัวผมชอบแย่เขาไง
อืม อืมอืม
ผมบอกว่าแกระวังตัวไว้เขาก็บอกพี่ไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยผมก็บอกว่าวันที่11ย้ายนะแดน4เนี่ยเป็นผม
อืม
แดน5เป็นเพื่อนแดน5ก็เป็นเพื่อนผมอีกคนนึงแดน 6ก็เป็นแดน6นี่ผมไม่รู้จักแต่แฝดคนพี่มันอยู่กับผมที่แดน4แล้วแดน8อีก3คนก็ย้ายบำบัด
ครับ สุดท้ายแล้วย้ายไปที่บำบัด
ครับผมก็ไปมีพี่แสนด้วยไปด้วยกัน
บำบัดคือบำบั
บำบัดกลางกรุงเทพเนี่ยครับ
ดกลางเทพ
ใช่ใช่แล้วก็ย้ายมาก็มาอยู่ได้6เดือนเขาก็จับย้ายไปเขาบินเหมือนเดิมเซตที่มาก็ไปด้วยกันเหมือนเดิม
ปีไหนครับไปเขาบิน
ปี57ผมย้ายวันที่11ธันวาปี56จากคลองไผ่มาบำบัดมิถุนาปี57วันที่ 19มั้งก็ย้าย
ครับ ก็ย้ายไปที่เขาบิน
เขาบิน ชุดแรกที่ขึ้นซูเปอร์แม็ก
นั่นไงผมกำลังจะถามเลยก็บอกว่าคือน่าจะเป็นชุดแรกเลยซูเปอร์แม็กถูกไหมฮะ
ชุดแรกเพราะผมกับพวกพี่แสนไปรถคันเดียวกันอยู่
แล้วตอนนั้นโทษเหลือเท่าไหร่แล้ว
43ปี9เดือนเหมือนเดิม
โอ้โห
ชั้นเร็วมาก
โอ้โห
ตัดชั้นเรื่องที่ผมแทงกันที่แดน6 ที่แดน1อ่ะตัดชั้นจากชั้นเยี่ยมลงเร็วมากอีก3วันอภัยจะประกาศอภัยปี54ข่าวออกมาว่าคดีทั่วไปได้1ใน3ผมคิดแล้วผมจะเหลืออยู่ไม่กี่ปีหรอก 30ปีผมได้10ปีนะและ43ผมก็ต้องได้อีกประมาณ4ปีผมได้14ขวบ14ปีกว่าเลยนะผมจะเหลืออยู่ประมาณแค่20กว่าปีเองนะ
ครับ ครับ อืม เราคิดไว้แล้ว
20 ใช่อภัยประกาศวันที่5เรื่องตกวันที่ 3ตัดชั้นจากชั้นเยี่ยมลงเร็วมาก
โอ้โห โอ้โหชีวิต
เหมือนโดนแกล้ง
ทำไมมันบัดซบอะไรขนาดนี้นะพูดตรงๆเลยนะคือเราพูดตรงๆเลยอีก2 วันเองอ่ะโอ้โหมันไม่มีอะไรจะเลวร้ายไปกว่านี้แล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้อภัย
แล้วทำยังไงต่อชีวิตครับคือมันท้อแท้ไหมตอนนั้นเป็นไง
ตอนผมอยู่คลองไผ่ผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะได้กลับบ้านผมไม่คิดเลยว่าจะได้ออก
แล้วอันนั้นคือความคิดณ
ใช่ใช่
คลองไผ่
แล้วพอไปอยู่บำบัด6เดือนก็ขังครั้งเดียวอยู่งั้นอ่ะแล้วเรามีความคิดแบบว่ากูจะต้องมาอยู่แบบนี้เหรอวะแม่กูจะอยู่พ่อเสียไปแล้วนะ
อืม พ่อเสียด้วย
ใช่พ่อเสียตอนปี53 แล้วเหลือแต่แม่คนเดียวแล้วก็กูจะต้องให้แม่กูคอยมาส่งอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ย
โอ้โห
แม่ผมเนี่ยผมย้ายไปไหนแม่ผมตามทุกที่คลองไผ่ผมย้ายมาผมย้ายออกจากคลองไผ่วันที่11ธันวาวันที่12แม่ผมตีเยี่ยมที่บำบัดวันที่19มิถุนาแม่ผมเยี่ยมญาติอยู่พอกลับเข้าจากเยี่ยมญาติผมย้ายไปเขาบินวันที่20แม่เยี่ยมที่เขาบินแม่ตีเยี่ยมบนซูเปอร์แม็กแม่ผมตามทุกที่
อืม โอ้ พอย้ายมาอยู่แม็กที่เขาบินเป็นไงความคิดเราเป็นไงต่อไปฮะการเป็นอยู่
ใช่ เปลี่ยนเลยนะความคิดผมเปลี่ยนเลยนะผมคิดว่าผมก็มาไล่ดูอะถ้ากูได้อภัยเท่านี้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 อภัยอีก 4-5 ลูกกูได้กลับบ้านแล้วนี่หว่าผมก็แบบอยู่เป็นปกติเลยไม่เอาอะไรเลยกินเงินที่ญาติส่งมาให้จนวันปล่อยก็คือแบบว่าไม่เอาอะไรแล้วใครมีเรื่องก็ไปเถอะก็คือว่าผมคิดได้แล้วอะผมไปอยู่เขาบิน7ปีผมได้อภัย4ลูกจากโทษ43ปี9เดือนผมได้กลับบ้านแล้วผมกล้าพูดเลยว่าคุกเขาบินเนี่ย1ตลอดจอดเขาบินที่1มาจากไหนไม่รู้จอดเขาบินหมด
โอ้ โอ้โห นี่นะเป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าการันตีได้เลยว่าเรือนจำกลางเขาบินนี่คือว่าที่สุดของประเทศไทยแล้ว
ใช่
ก็ว่าได้
ผู้มีอิทธิพลจะเป็นอะไรจอดหมดคิดดูเลย
เนี่ยนะฮะ ผมถึงบอกครับผมนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับผมเข้าไปที่เขาบินคือจบหมดนะครับ
จบหมดแล้วอยู่เขาบินเนี่ยได้กลับบ้านทุกคน
เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะอะไรฮะเพราะระบบเขา
ระบบเขาเข้มข้นมากเข้มข้นจนแบบว่าเรา ไม่อยากจะมันไม่คุ้มอ่ะสมัยก่อนเราไปแลกเราได้ผลประโยชน์แต่อยู่เขาบินเราไปแลกเรา
เราไปแลกได้ผลประโยชน์นี่หมายถึงเราเอาตัวเราเนี่ยไปแลกเนี่ยไปแทงไป
ใช่ ใช่ใช่
กระทืบเขาไปอะไรเงี้ย
มันมีผลประโยชน์กลับมา
คือมันได้ผลประโยชน์กลับมา แต่ถ้าตอนนี้นะตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยคุกสมัยแต่ก่อนอ่ะการพนันสักลายต้องคู่คุก
คู่กันอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะอยู่คุกไหนแต่คุกเชื่อไหมว่าเขาบินนี่ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
โอ้โห สุดท้ายแล้วก็ได้ปล่อย
ปล่อยตัวอภัยสิงหา63กรกฎากับสิงหาให้รวมครับผมรอ10กับพระพันปีให้รวมกัน
ครับ แล้วสุดท้ายก็ได้ปล่อยในวันที่
17 กันยา
17 กันยาปี 2563 จนถึงวันนี้นะครับผมขอถามเลยหน่อยทั้งหมดติดเนื้อทั้งหมดกี่ปี
ปี 63 ครับผม ครับผม 12 ปี 11 เดือน 17 วัน
สิ่งที่สูญเสียมีอะไรบ้างผมถามหน่อย
หนึ่งเลยนะอิสรภาพ2คนรัก3ครอบครัวเราไม่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่พ่อแต่ผมออกผมติดเนี่ยผมเสียทั้งพ่อ
นี่นะฮะพ่อ
เสียทั้งตาเสียทั้งลุงเสียหมด
และในวันที่เขาเสียเนี่ยเราก็
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้มองหน้าแม้แต่ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเราก็ไม่ได้มองอย่าว่าแต่ไปร่วมงานเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
ครับผม
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่เรายังเหลือแม่
ยังเหลือแม่
สุดที่รักเราอยู่
ยังได้ออกมายังมีชีวิตได้ออกมา
และมีอิสรภาพอยู่
ผมใช้ชีวิตเปลืองมากเลยนะในคุกอะ
ครับ
ผมเสี่ยงมากเลยนะแต่ผมมารอดออกมาได้ผมก็คิดว่าผมอะโชคดีมาก
แล้วก็อดถามไม่ได้นะครับสำหรับ12 ปีกว่าขังซอยแล้วขังซอยเล่าเคยเจอผีไหมครับขอเรื่องราวผีหน่อย
ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่วันที่ผมแทงเขาตายที่แดน6อะแล้วผมมาขังตอนเย็นอะขังอยู่ในซอยมันเป็นขังเดียว
ครับ
มันไม่มีไฟมันมืดมันสลัวสลัวอันนี้ผมเห็นจริงๆนะคนตายเนี่ยมากระตุกตวนผมเลยนะแล้วผมเนี่ยลุกขึ้นมาผมบอกว่าผมก็เรียกชื่อเขาอะพี่แกจะมากวนผมทำไมเนี่ยแกฟันผมเนี่ยผมปวดหัวนะผมโดนฟันโดนแกฟันเนี่ยผมปวดหัวนะเนี่ยเราเสียเลือดด้วยเราก็สลืมสลือแต่เราเห็นน่ะ
ครับ
เห็นเป็นเงาเงาเงี้ยผมก็ลุกขึ้นมาคุยกับเขามันไม่มีธูปไม่มีอะไรใช่ไหมผมก็เอากระดาษเขียนจดหมายเนี่ยพันเป็นธูปอะผมก็ตั้งไว้แล้วก็เอาโจ๊กกล่องหนึ่งใส่น้ำธรรมดาเพราะมันไม่มีน้ำร้อนใช่ไหมแล้วก็รอให้มันอืดแล้วก็คนแล้วก็บอกเอาแกกินแกกินแล้วเดี๋ยวผมกินพอกระดาษไม่หมดผมก็กินกินแล้วผมก็นอนแล้วผมก็ไม่ได้เจออีกเลย
อืม อืม เนี่ยนะและนี่นะและนี่ก็คือเรื่องราวนะฮะสำหรับประสบการณ์ของอาทิตย์นะครับที่มานำเสนอให้กับช่องเรานะ ก่อนจะจากไปผมอยากจะถามนิดนึงนะถ้าวันนี้ นะครับเราได้เจอเอ็มพาราไดซ์หรือว่าอยากจะฝากบอกอะไรกับเอ็มพาราไดซ์ณตอนนี้
อยากจะบอกว่าเรื่องข้างในผมทิ้งไว้ข้างในหมดแล้ว
ครับ
ถึงเขาจะมีปัญหากับผมถึงเขาจะเคยกระทำผมผมทิ้งหมดแล้วเพราะทุกวันนี้ผมอยู่กับโลกความเป็นจริงผมไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใครผมไม่ต้องมันไม่มีผลประโยชน์แล้วอะถามว่าเจอกันได้ไหมเจอได้เจอกันก็เพื่อนกันผมไม่ได้อคติกับเขาเราทำมาหากินดีกว่า
ครับผม นี่นะชอบมากเลยขอบคุณมากเลยครับผมนะ สำหรับยุคนี้นะมันเป็นยุคที่มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปแล้วนะมันเปลี่ยนไปกับโอกาสอย่างคนพวกเราด้วยมันเปิดกว้าง
ใช่ครับผม ใช่เดี๋ยวนี้เขาเปิด โอกาสกว้างมากนะ
มันเปิดกว้างนะแล้วทำอะไรที่แบบว่าให้เราเห็นว่าเรื่องอดีตมันก็คืออดีตเอาปัจจุบันโฟกัสที่ปัจจุบันเราดีกว่า
ใช่ ใช่คนที่ออกมาแล้วยังกลับไปทำอย่างเดิมอยู่ผมว่ายังคิดไม่ได้ผมเคยบอกเพื่อนผมนะว่าคนเสพยาไม่ใช่คนโง่แต่คนที่ติดยาคือคนโง่
นี่
โค้กก็เคยเสพผมก็เคยเสพถามว่าขาดยาแล้วจะกระวนกระวายไม่ใช่ผมไม่เคยเป็นโค้กก็ไม่เคยเป็นบุหรี่อยู่ดีๆในเรือนจำไม่มีบุหรี่ไม่เห็นมีใครตายสักคนอยู่ที่ใจเรามากกว่า
เรื่องจริง นี่นะฮะนี่นะเรื่องจริงครับผมนะนี่นะ
ครับ
EP นี้มันบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะแล้วก็ผมก็อยากจะบอกว่าต้องมีแล้วล่ะสำหรับ EP พิเศษระหว่าง M Paradise กับอาทิตย์เดี๋ยวเราคอยติดตามกันไปแล้วก็ใครที่อยากจะให้มี EP นี้เกิดขึ้นเม้นมาเยอะๆนะฮะคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับก่อนที่จะจากไปก็อยากจะให้อาทิตย์ฝากข้อคิดกับพวกน้องๆวัยรุ่นเลือดร้อนหรือที่ดู
ครับผม
EP หรือเป็น FC กันครั้งหนึ่งของเราอยู่หน่อยฮะ
ครับผมอยากจะบอกว่าคุกมันไม่ได้สบายเหมือนแต่ก่อนเข้าไปข้างในเนี่ยได้แค่ผ้า3ผืนนะผมเนี่ยเอาช่วงเวลาที่ผมอายุ 20-30 ปีเนี่ยผมอยู่ในคุกหมดเลยนะ
ครับ
ผมไม่ได้ใช้เลยนะชีวิตวัยรุ่นเสียดายเวลาอยู่กับพ่อกับแม่เลี้ยงดูท่านให้ดีดีกว่าตอนนี้ครับผม
อัปเดตนะครับผลงานอยู่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ฮะตอนนี้ออกมา
ตอนนี้ ก็ทำงานโรงงานครับผมแล้วก็ส่งของกับพี่อย่างเงี้ย
ก็คือเป็นมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับผม
วันนี้ก็สละเวลานะครับต้องบอกกันว่าสละเวลามากับเรานะฮะว่าต้องถึงขนาดว่าลางานกันมาเลยแล้วก็เดี๋ยวเย็นก็ต้องไปทำงานชดเชยแล้วถ้าใครชื่นชอบในตัวอาทิตย์นะครับติดตาม
ครับผม
Facebook ที่ติดตามได้ที่ Facebook ไหนฮะ
คนเก่าเล่าใหม่ครับ
คนเก่าเล่าใหม่นะครับนี่นะเราจะปักหมุดไว้ให้แล้ว TikTok ล่ะ
TikTok ก็คนเก่าเล่าใหม่ครับผม
คนเก่าเล่าใหม่เหมือนกันเอาละอย่าลืมนะครับผมสำหรับผมนะครับผม EP นี้ที่ผมอยากจะฝากไว้นะก็คือว่าที่ผมหยิบยกอาทิตย์มาออกรายการกันละครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้มีเหตุอื่นใดเลยแล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ใดเลยนะที่จะเอาแผลเก่ามาเปิดให้คุให้เป็นแผลใหม่
เหตุณวันนั้นอ่ะผมคิดว่าผมก็คิดเราคิดน้อยไงแต่ถ้าวันนั้นเราคิดเยอะกว่านี้นะปัญหาไม่เกิดแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงคนที่จะต้องโดนกระทำก็คือไอเอ็มมันต้องไปทำไอ้ตั้มเพราะเรื่องถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเอ็มก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่าควยมันไม่ใช่เรื่องกูไม่ได้พูดมึงได้ยินมาจากไหนได้ยินมาจากคนนี้เอ็มก็ต้องไปจัดการคนนี้แต่วันนั้นอ่ะผมมาคิดน้อยไป
ครับใช่ครับ อันนี้แหละครับคือคำว่าคุกของแท้มันจะเป็นเรื่องนี้จริงๆเรื่องจากแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆถามว่าคุยกันได้ไหมคุยกันได้แต่ คุกสามารถทำให้ฆ่ากันได้ต่อได้
ผมว่าติดไอ้นี่มากกว่าเสียไม่ได้
ต่อเลย คำว่าเสียไม่ได้
ฟอร์มแต่พอเราออกมาแล้วผมฟอร์มใช้ไม่ได้
ช่วยได้ไหม ใช่ได้ไหมไปสมัครงานเอาฟอร์มนี้ไม่โชว์ได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เหรอ
เสียไม่ได้ใช้ไม่ได้ครับผม
โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมนะครับก็ทำอะไรก็คิดกันดีๆคิดหน้าคิดหลังนะครับคิดกันเยอะๆใช้สติให้เยอะๆนะครับผมอย่าเอา ความคิดสั้นๆนะมาตัดสินชีวิตทั้งตลอดชีวิตของตัวเองนะครับผมเชื่อผมเถอะมันไม่คุ้มสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณอาทิตย์
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ ที่มาออกรายการเรานะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆถ้าใครอยากจะให้ผมทำ EP พิเศษระหว่าง เอ็มพาราไดซ์กับอาทิตย์เรามานั่งคุยกันนะครับในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นข้อผิดพลาดเกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์มาเยอะครับสำหรับ EP นี้ผมกับอาทิตย์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ